สบายดีปะลุงบ่พอกับสองน้องมอสคือเก่า
ยากง่าย
มื้อนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้คือเก่าปะลุง
อ๋อสวัสดีพี่น้องกินข้าวบ่ายก็
ไปลุง
สวัสดีพี่น้องถามกันด้วยหรอกเพียง
แกงหน่อไม้
กินข้าวกับแกงหน่อไม้คุยผักแหวนบ่มี
แกงหน่อไม้
มีเนาะคุยผักแหวนแล้วก็บักทินปะลุง
แต่ว่าแว่น มันกระแดงแดด
คนมาตกพี่น้องเอ้ย
ใบนี่ก็ยังมีนะเนี่ย
คอยแท้เขาลักลอดอยู่วะ
แต่ว่าใบหวานจมูกนี่ก็มี
ก็ขีดไทยเขา ก็ลอกๆอยู่
พ้นกะ บ่ตกลายมือแล้วปะลุยหนักน้ำก็แห้งหมดเลย
ดินจนขาวเลยฮะดินขาวเลย ดินจนแห้งแล้ว ตรงที่ดิน ปวดเนาะ
บืนซื้อกระปุ่นตั้มเขาผักโลด
มื้อนี้เราไปเฮือนอากินกับปุ่น
มือ บ่ทันปเตี้ยมือน่ะ เตี้ยละเอียด
แซ่บบ่
แซ่บ
มือแล้วไปของมัน เราขาไก่สองตัวสามตัว
ไผ
มันน่าเตี้ย
เพชร
มันก็
มากับแม่
ไผมาหาหน่อไม้นะ
แล้ว
ว่า
ต้องล้างมือปุ่งเนาะ
เป็นตาแซ่บอยู่แกงหน่อไม้ปะลุง
แซ่บ แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งที่เลื่อยมือพี่น้องเอ้ย
น้ำมัน
แซ่บแห้งจนเลียมือเพิ่นเนาะ
ทั้งแซ่บทั้งเค็มพี่น้อง
<laughs> ทั้งแซ่บทั้งเค็ม
ไปวันโพนบ่
ซ้ำกันบ่
มันใกล้บ้านโพนโพนเลยต่อบ้านโพนกระทอกเสือบ้านโพนถล่มลง
ใส่แม่บ่ล่ะ
มันบุกินเขาว่ามันบุกินเขา
บ่มันลอยลอยลอยกูเถื่อ
เจ้ามาตอนไหนแม่
นี่เป็นว่ามากินแท้นี่
มาเติบแล้ว
มาชวนนางฟ้า
คนก็ว่าก็ต้มจะบ่จีบนึง
เจ้าว่าไข่อัน ใส่กดล่ะ
อ้ำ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 
มึงด้วยน้อยกินข้าวนะ
อ้ำอ้ำอ้ำ
น้องมะลิกินข้าวปะลุงแม่นยี่น้องมะลินะ
แม่น้องมาเลยกินข้าว
โอ้ยเสียหลายเด้อ
กินกับม่วง
ซื้อจริงซื้อมะลิ
กินข้าวกับม่วง
ซื้อเล่นซื้อมุกดา
กินข้าวกับม่วง
โอ้ก็มาซื้อมันหมวนตายแท้
โอ้ธรรมดาเว้ย
ซื้ออีนาใหญ่ดูแหละ
แต่พระอีนาใหญ่ ลอยลอย ใช่ไหมนาใหญ่กูบอกเลย
น้องไข่มุกนะพ่อเพันมากแห้ง สมไก่หมกดาวันนะ น่าซื้อเฟซกับแม่น้องไข่มุกโลด
มุก
ห้างหมก
นี่มันเลอะบ่ม่วนหมกกว่าเนาะ
ใหญ่ใบ เดี๋ยวก็ต้องรีบ
ตั้งซื้อหมวนแล้วเนาะ
โหดอายโหดอายจ้ะ
ตั้งชื่อให้
คุณนายแจวแววว่าบอก
คุณนายเจลแววนะร้านฉันน่ะ
ถ้าคนแย่งเบอร์ลายแล้วแกน้ำมัน
น้องบีนอนปะลุง
มันมีนอนละ
น้องมีนอนมาแต่รวม ค่าแต่กิโลน้ำปลามากพอแห้งสลัดเลยย่างมากพอแห้ง โทรไปว่าอายพอตึกแห่
คือเฮิงแค่บ่รวมนะบ่ รวมช่วยบ่
จำเป็นอย่างมาเจ้า
โอ้ยหัวถากันเนาะ
ไปร่วม
อ้าวบุกชิ้นมาใส่แม่นี่นะ
ได้ฝางเที่ยงเท่านั้นน่ะ
เออ เดือนไอ้แคทงามงาม
กินนะ
มีปากอ่อน พวนผัวอยู่
กูไปสอนมัน
กระปูค่ายมีได้ไหมอยู่บ้านแล้วนะ
กูพายบ่
เออตึกอ่อนลงเอาขึ้นมามีแต่กระปูค่าย
ใช่บ่ลูกใช่บ่ลูก
เออมันคือหยังนี่คือบ่มาป่นเนี่ย
หมดแล้ว
กูอยากเป็นก็ไม่
มีแต่กระปูค่ายวะแล้วนะ ตึกออกมาแถวหัวไอ้มีกระปูค่าย
คือบ่เอานะ
แม่กินป่นกับปูอ่ะชอบก็แย่ไปพะหากับปูซะนะว่าป่นว่ะ
บ่
อีหลาคำแพงเอ้ย
ที่อยู่หอยบงมันดับอ่ะบุคาย
ไปเบิ่งนะ
มาบ่ทายบ่ล่ะ
เอออันนี้อยู่นี่เนี่ยตึกบาได้ก็ถึงแต่กระปู หัวกระปูยังบ่ว่ากระปูคาย
ถือกับปูค่ายหักป้าบ่ถือ
กับกบมักถึกกระปูคายกับกบ
น้องใช้ได้หน่อยคือ
กู
ตึกอยู่หวย
หวยว่า
อืม
ปลาแดก
หมูไปแดะ
ไปเด้
อืมแค่นั้นมันยังลายอยู่ได้ยังก็ได้
ไปก็เอาดา
เขาบ่ได้กินมันดัก
เอาได้ฮะปลาก็เอาสิน
เอาสินบ่ เออเอาต่อโทรมา
เอาสินแล้วก็ไอ้ไข่แล้วก็น้องดำ
อ้ำอ้ำอ้ำ
ไป
เอาต่อโทรมากินข้าวยังพี่นั่ง อ้าวเจ้ายังใหม่พี่นั่งกินมาโอ้ยรวมอยู่ที่พี่บ้าเลยว่าจะ
เดี๋ยวมาแรงสิยังกบเออยังกบก็งามแล้ว
จบบ่
อืมอาติงอยากกินปุ่นกบอยู่
พอไปพอเจ็บตีนไปหาที่ชื่อมันว่า
เราบ่ได้ไปเฮียนว่าจะเอาสินนะ
ไม่ทับตีนนะ
ว่าจะไปบัดบ่กินข้าวแล้วอยู่นอนแล้วอะ
ไม่ทับตีน
ที่เขาแล้วหิวนอนก็เลยบ่ได้ไป
อืมตะกี้รอเราจะเป็นหยังไหนก่อน
ให้คือกูยังว่าสิ
มันเนาะ ก็ เมื่อคืนเจ็บตีน
มันเงียบบ่ลูกบ่มันจะบ่กินเขาลูก
ไม่ทับตึงไข่เนาะ อืม นี่แต่เมื่อยากูจะเมื่อว่า พอเจ็บตาแห้งเอายามาหยอดตาป่ะ หรือว่า
ตักใส่อีปลาลุง เบิดไปแล้ว
ตามเลยเนี่ย
ยังมากูข้าง
ถ้วยที่สามอ่ะเนี่ย
อืม
ถ้วยที่สามปลาลุง
ยังไว้
วันที่สาม
ข้างทำข้าง
ทั้งแซ่บทั้งเข้มกันยังเบิดหลายถั่วได้พี่น้องเลย
ข้างเลย
สามถ้วยปลาลุงกันว่าทั้งแซ่บทั้งเค็ม
อาหาร แล้วก็แกงหน่อไม้นั่นคือ
ไปโบเทแต่กะละมังหายเบิ่ง
อาหารหลัก
ข้างคือนั่นนี่เฮ็ด
อ่า
กูหาโบเทแต่กะละมัง
ได้เด้อมันลอย
ไปถวยแล้วมั้ง
บ้านนอกเนี่ยอาหารหลักแกงหน่อไม้ต้อง
ป้าโต
แม่น
เสียบเข้ม
อ้าว
กินพวกอันราคาแพงนี่สิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเงินค้ำก็ เพราะว่ากี่ซี่ก็บ่ได้กิน
ตัวนี้เป็นรักเอาง่ายว่าแก้น้ำมันนี่เป็นรักบ้านเฮา
ลูก
เครื่องดำหน้านี่แห้งคักเลยที่แหละ
ดีมาแล้วหนึ่งคน
อยากกินแซ่บๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แพงเงิน เงินบ่หลาย
ไปลงไหลงนา
ไว้ลงไห้ลงนาพี่น้อง
โอ้ยคุณแม่
อยากกินหมูกระทะอยู่ก็มีพอได้กินอยู่แต่ว่าแพงไว้ลงไห้ลงนา เพื่อย่านลูกบีแตกย่านบ่มีเงินซื้อ
ลูกบีมัน
มีแต่ได้ไทยกูยอม
แต่แล้วข่อยบ่เบิ่งกี่ซี่บ่ได้เด้อ
ออกไปบื้นกี่ซี่แหละจะวันนั้นจนตีนไข่ด้วยเนี่ย
โอเคเป๊ะแหละ ดูง่าย
โอ้ยก็เงากินหมูกระทะเลย
อย่างคือเป๊ะเป๊ะ
คันว่าเบิ่งกี่ซี่คือสิบ่ได้แล้ว
ลืมโทษ จับ
กินไหมลูก
มันจะชี้ว่าเนี่ยได้4 โล 7แต่บ่คุ้ม
เป็นคนหงายหัว
หมอจับหัวเข่าขึ้นไปสร้างกินกับข้าวก็
บ่คุ้มไม่ได้พญายศเป็นเปะ
<laughs>
เลยบังสะกอนว่าจะกิน ไปจะคัดตมาดเนี่ย
เออตื่นลง เออเออเออ เออกิน
หลานเนาะร้านพ่อใหญ่เนาะสั่งอะไรได้นั่นน่ะเนาะ
โอ้
เออนั่นแหละผมมาหาเจ้าพี่ซีเจ้า
มาพอใจว่าไหม
ว่างได้แม่มึง
แล้วเวลาแล้วเอ้ยให้ทับสีมาพ่องพะใหญ่เด้อมึงพ่องอยู่บ่กูใส่มึงน่ะ
บอกผมเป็นซื้อแล้วนะ
ว่าบ่เป็นนะมะลิ น้องมะลิว่าบ่เป็น
ให้ผมไม่ยาเด้อ
กินน้ำเนาะ
เฮ็ดบ่ได้แล้วยังพองเลย
เออน่ะ
น่ะ
บางทีเออนี่กล้วยน้องนี่ เออบางทีนี่กล้วยน้องนี่ เออน่ะเป็นแน่
อีช่างลุงอันน่ะ บักม่วง อันนี้บ่คือใส่ถุงจ้ะอันนี้ก็คือใส่
มึงเรียกกล้วย
หมวงกวน
เอา กะทิ
เออเฮ็ดจังซั่นเนาะ
มันบุญเทศ
เออไปไปไป
มา น้ำเถาอะไรมา น้ำเถาเด้อ
โอ้ยอายได้อายน้องบ่อิ่มงานหายได้
มาน้ำเถาเด้อกูอยากมาอีกเลยโอ๊ยปัด
ผมม่วงมันไม่แต่ลูกมึงกินลูกม่วงนะ
ปัดมือ
จ้าเฮายังบ่ได้มากินในอุหมองเพนนะบ่แซ่บอีหลี
เออ
จักบ่จักทงมาหัวมันเธอล่ะ
มาน้ำเถาดู
เรื่อง
มาน้ำเถาบ่มา น้ำเถาอยู่ มาน้ำเถาบ่
เห็นแต่น้องบี้กินบ่ลุงอุหมองเพนน้องบี้
แม่น้องบีกินขนาดแล้วมันหมูแผ่น
เอ้ย
แซ่บ
บ่แซ่บข่อยบ่มัก
บ่อยากปีนปลาขาว
ข้าวกินปลาดุกแห้งแซ่
ลูกหน้าแล้วก็ลูกพันกันไว้
เออมด ลูกอ่อนเราไปหาตึกแฮนเถอะนี่แต่ปลาว่ะจ้ะ
ไป
ขาวนะ
งอน
มึงอ่อนมึงเหรอมาตัวปลอมมึงป่านั่น
ส่วนมาพอมึงเอาพอมึงบ่ไป
ไปได้ไหนลงน้ำได้ผูกเปื่อยบนพี่ไข่
พอมึงคือจะชี้ว่ามันตีนหยิบ
ไม่หักตีน
เพิ่นเลยบาทเพิ่นเลยลำจะไปหาอยู่หากินน่ะลูกก็เลยลำบากมัน
เมื่อลำบากแล้วย่างบ่ได้เมื่อคืนนี่นะย่างว่าจะไปเยี่ยมกบไปบ่ได้
ไข่ยังลืมอยู่
มันบ่แม่นความป้าบ่
ตีนไข่เนาะ
มาลองป้าบ่สัมผัสหน้ากล้องบ่รู้หาบ่เสือป้า
<laughs>
โอ้โหป้าของไอ้มอสนะเยี่ยมมากเลยเนี่ย
หางง
อืม
เอาละฮะ
<laughs>
เดินไม่ได้ ย่างอยู่ยิงเขียวยิงเขียวจนบ่ได้สิเกือบเลย อากยุไปได้ทายา อยู่ได้สะใครแล้วเนี่ยบ่หักถ้าจะนี่หักแล้วแล้วอยู่ในไทยหน้าบ่นี่
หลีจ้ะ
ไทยเป็นไทยเป็น
ขี้หมูอยู่ ขี้หมูอยู่บ้าง
ไทยเป็นอยู่
โม่ค่ะเขาโม่แล้ว
ไทยเป็นได้หัวโป่งเลยไทยเป็น มันก็บ่ได้ทันให้ไทยไทยซื้อ
กินข้าวแห้งป่า
ปีนี้นะ
ทายเป็นแล้วไทยนะ
ขายเจ้า
ซื่อ
แต่ว่าบ่ทันให้ไทยปีนี้บ่ไทย
มื้อเช้านะ ปิ้งชิ้นหมู
เบอร์คือหมูเดิม
เฮากินข้าวกับแหนมมื้อเช้านี่
เอายัง ปิ้งหมูตอนเนาะอยู่
<laughs>
เอากินข้าวต้มอีหนาใหญ่ เลยอิ่ม
เบิดระยะในหมอนะคือบ่มาตี
หมดถ้วยที่สี่กูบน
แมลงก็สิกินมาม่าต้มแกงใส่ไข่ จบ
ต้มต้มต้มมากข้อยเราบ่มักแล้วต้มมาใส่ไข่นะบ่มัก แกงอะไร
แม่มันคือกินข้าวแม่ว่า
บ่มีทาง
ฮอนนี่น้องมอสก็จะขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องมอสในเด้อปะลุง
ถ้าแม่น้องเราฝากไป เด้อ ถ้าแม่